สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะไปล้างรถนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาดูว่าการล้างรถของที่นี่เป็นยังไงบริการเป็นยังไงนะครับ ได้ยินว่าไม่เหมือนที่บ้านเรานะครับ ก็คือบ้านเราคือเราแค่เอารถไปแล้วก็กุญแจให้เขาแล้วเขาทำให้ทุกอย่างแต่ที่นี่คือ เราต้องทำเองครับ ไม่ว่าคุณจะมีรถอะไรนะครับ จะจะรถเบนซ์รถพอชหรือรถอะไรก็ต้องทำเองก็คือขั้นต้นเห็นเขาบอกว่าเราต้องดูดฝุ่นเองก่อน พอดูดฝุ่นเองปุ๊บ แล้วก็จะต้องเอารถเข้าไปตามรางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ Like we wash by ourselves? Really?
Yeah, not in Thailand, in Thailand. No, just clean inside and then we drive through the wash thing.
Oh. Okay. การล้างรถที่นี่จะต้องเป็นการบริการตนเองนะครับ คือ ต้องดูดฝุ่นก่อน อันนั้นเขามีท่อดูดฝุ่นให้ เราต้องดูดฝุ่นคลีนข้างในเองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขับเข้าไปข้างข้างในร้านให้เขาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งเอาละครับ ผมจะลองทำบ้างแล้ว มันมีสองฝั่ง มันดึงลงไงเนี่ย This นี่นะฮะ สายมันจะโยงเข้ามาตรงนี้ ไม่ใช่ <laughs> มันยังไงวะ โอ้ นี่ไง โห งงตั้งนานนี่นะ คืออันนี้นี่ สายดูดฝุ่น โอเค แล้วเปิดยังไงอะ How I turn it on? Baby, how how I can turn it on?
Huh? What?
How I can turn it on?
It should be on. Use the one next to it.
Which
Dann fährst du vor und schalte hin, sagst du mich mit Bescheid, ne?
What next? Oh, so we stay inside and they wash outside.
Just over there, we leave. To make sure that
ตอนนี้เรากำลัง เอ่อ หลังจากดูดฝุ่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเลื่อนรถเข้าที่ล้างนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ คือเราดูดฝุ่นเองแต่ว่าตอนที่ล้างข้างนอกเนี่ย จะมีคนทำให้ เมื่อกี้มีน้ำกระเด็นปุ๊ดเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ พอดีรถมันเป็นแบบ หลังคาผ้าแล้วมัน ก็คือคนที่สอง เราเลื่อนมาถึงขั้นตอนที่สองแล้ว โอ้ แล้วก็เป็นการล้างออก ต่อไปเป็นการ ล้างเครื่อง ต่อไปเป็นการล้างด้วยเครื่องนะครับ คือคนขับก็ต้องลงจากรถแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้รถมันเข้าไป เข้าไปตามรางเองนะฮะเนี่ย แล้วเราก็รอจนกว่ามันจะเสร็จออกมานะฮะ คือที่นี่แบบว่าบริการตัวเองกึ่งหนึ่งแล้วก็อัตโนมัติกึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ตามทางก็จะเป็นแบบเดินไปแล้วก็คอยดูไปด้วยได้ มันจะมีช่องให้ดูตามจุดต่างๆ แบบนี้ ฮัลโหล ตอนนี้มันก็ไปถึง ตรงนี้แล้ว อ่ะ ผมจะพาตามไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลุดจากตรงนี้ไปก็จะหมดแล้ว แล้วก็ไปดูว่าจะไปต่อยังไง นี่ขั้นตอนสุดท้าย ผมมันก็เลื่อนไปอัตโนมัติตามรางนี่นะครับ อย่างที่เห็น เดี๋ยวผมจะไปรอตรงข้างหน้าเลยไปดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวต้องใส่หน้ากากก่อน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เครื่องดื่มขายแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำความสะอาดรถ นะครับเยอะแยะตรงนี้ โอเค มามีเสร็จแล้ว <laughs> มามีขึ้นรถ ขออะไรจะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเสร็จเลยนะครับ ขึ้นรถได้เลยเอาจอดสิครับคุณแหมจะทิ้งผมไว้ด้วยหรือยังไงเนี่ย โอเคเรียบร้อย So we go home. โอเคแล้วก็กลับบ้านนะครับ นี่คือการล้างรถที่นี่เอ่อใช้เวลาไปประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ก็เร็วมากเลยนะ แต่อาจจะเสียเวลาตรงที่เอ่อดูดฝุ่นนิดนึงคือแล้วแต่บุคคลใครอยากดูดให้มันสะอาดมากก็ใช้เวลามากแล้วแต่นะครับ นี่และนี่ก็คือการล้างรถที่เยอรมนีเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย Tschüss.